สวัสดีครับทุกคนพบกับผมบิ๊ก
จะไปที่
กับออสตินนะครับในเกม
ตัวพี่ใจ
Roblox map ที่ชื่อว่า
แล้วก็พี่ใจครับ
map ชื่อว่า Teleport Pass นะครับ ใช่ป่ะไม่รู้อะเดี๋ยวลงใน description นะครับลืม ไปผ่านประตูกันนี่ที่ประตูที่เคยผ่านนะเมื่อกี้ลืมอัดเล่นมาแล้วพักหนึ่ง
ป๋า
เลือกประตูก็แค่เลือกประตูเท่านั้นไม่ไม่ซ้ายก็ขวาไม่ขวาก็ซ้าย ประตูไหน ไม่ผ่านก็เกิดใหม่เดินใหม่นะครับ
ซ้ายขวา ซ้าย
จะมีเวลาให้ ผ่านปุ๊บก็จะได้เวลา เอาตัวเย่เลย ไม่ได้นี่หว่า ไปลุยต่อ ดูซิเราเจ็ดนาทีเนี่ยเราจะได้ กี่ประตู หนึ่งประตูสองประตู สามประตู สี่ประตู ห้าประตู หกประตู เจ็ดประตู แปดประตู เก้าประตู เอา กลับมาตายที่เดิมลืมไปว่าทางขวา วิ่งได้ไหม เกมนี้วิ่งได้ไหมติน วิ่งไม่ได้ด้วย เดินต่อไปครับ ประตูที่สิบก็พอแล้วแหละ หมดเวลาพอดี ไปวิ่งต่อวิ่งต่อ สำหรับใครที่สนใจเขาจะเข้าเล่นนะครับแมปอยู่ใน description นั้นเดี๋ยวลงไว้ให้นะครับ เฮ้ยผ่านผ่านด้วย โอ้ยตุยเย่ ทางนู้นมีอะไรอ่ะขอซื้อของ ยี่ห้า Robux สำหรับเอ่อเป็นจุด save นะครับ แต่มันยังประตูยังไม่เยอะ ยังไม่ต้องซื้อหรอก
มันประตูเยอะสุดจุดเดียว
ไม่ตอนนี้ปีได้สิบประตูเองไง
ป๊าป๋าเบอร์พี่ใจเบอร์อะไร
ครับ ไม่มีครับ
เบอร์พี่ใจเบอร์อะไรกินอ่ะ
ไม่มี
เบอร์พี่ใจอ่ะ
ไม่มี
เบอร์พี่ใจอย่างนี้
มาทางนี้เพื่อนไปทางนี้
เบอร์พี่ใจมีไหมเจ็บ
ตามเพื่อนไป
ยังมีเบอร์พี่ใจ
ตามเพื่อนไป
ยังมีเบอร์พี่ใจอ่ะ เบอร์พี่ใจอยู่ไหนอ่ะ
ไม่มีครับ
ตามีไหมขอกินนะเกือบมีบ้าง
ไม่มีอะสิ
อืมอยากมีบ้างอ่ะ
จะเอาจากไหนให้อ่ะ มาทางนี้เหรอเพื่อนขอบคุณมากเลยมีเพื่อน
เอ๊ะ อืม
ไปหา นี่เหรอตุเย่ ตามเพื่อนมาแต่เพื่อนก็ไม่ไปต่อ
อืม
ไม่เป็นไรไปต่อไปต่อ จะหมดเวลาห้านาทีแล้ว
เจอพี่ใจเรียบร้อย อืมเจอพี่ใจอ่ะ
ไปไปไป
รีบมาเต็มตัว
ไปต่อครับ เราเล่นแค่แป๊บเดียวนะด่านนี้ มารีวิวให้ดูใครอยากเล่นก็เข้ามาเดี๋ยวลงแมปไปให้ใน description นะครับ ก็สนุกดี สนุกตรงที่ลุ้นว่าประตูไหน ประตูผ่านประตูไหนตุเย่ สำหรับออตินเขาเบื่อเล่นด่านนี้แล้วเขาไปแล้ว
เขาไปหาพี่ใจ
ใช่ เอ้า ผิดด่านครับผม มีของขายด้วย ไม่ได้ใช้หรอก
ป่าพิมพ์ว่าอะไร
ไหน
พิมพ์ว่าอะไร
โดด โดส ดูดูดูโดดโดด ทำอะไรประมาณเนี้ย ทำอะไรอยู่ พิมพ์เพื่อ
มานี่
อะไรไม่รู้มั่ว
พี่ใจ
ไปต่อไปต่อสามอีกเหลืออีกสามนาที เล่นเกมอะไรกันอยู่
อาจจะยังมีเบอร์พี่ใจบ้าง
ต้องก็ต้องขออาบูพวกเนี้ย เฮ้ยตุเย่ว้ากลับเดินกลับมาอีก ตามไปเล่นเกมอื่นดีกว่า เล่นเกมไหนดี
บุเฮเว่น
เล่นไม่เป็นอะบูเกมเว่นเล่นไงไม่รู้ ไปครับไปกันต่อ เออเมื่อกี้ ตุเย่ประตูไหนนะจำไม่ได้แล้ว ประตูประตูขวาปะ จำไม่ได้อ่ะโอ้ แป๊บเดียวลืมแล้วมันไกลจัด เดินไปมีกี่ประตูเดี๋ยวร้อยประตูเหรอ
แสนสองพัน
แสนสองพันประตูมันเยอะไปเปล่า
นู่นฝั่งนู้น
นี่เหรออ๋อตุเย่เลย กลับมาตายที่เดิมเนี่ยสามรอบแล้วเนี่ย ขวาขวาจำไว้นะคนขวาขวา
ขวา
วิ่งได้ไหมเนี่ย
โอ้
ไปนั่งดีๆดิ
นู่นกดวิ่ง แต่กดวิ่งนู่นกดมา
จริงดิกดวิ่งได้ด้วย นี่วิ่งแล้วเหรอ
ยังพี่ใจอ่ะ
speed สิบเก้าแล้วนะนี่วิ่งแล้วเนี่ย
นี่พี่รอ
เมื่อกี้
นี่จะรอนี่จะรอ
ตุเย่ประตูขวานะครับทุกคนเราต้องไปประตูซ้าย
นี่จะรอรอ นี่รอพี่ใจ
โอ้เมื่อกี้เราผ่านมากี่ประตูแล้วเราไม่ได้นับ ประตูซ้ายไปประตูซ้ายเอ้ยเย่
แม่
ไม่มีเพื่อนเลยเออเจอหลอก โอเคสำหรับคลิปนี้แค่ก็เท่านี้นะครับใครอยากจะเล่นก็เดี๋ยวตาม description ข้างล่างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ